สิ่งที่พ่อแม่ แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็คุณครูควรต้องทำก็คือ1คือเปิดโอกาสให้เขาได้ลอง ทำได้ลองสร้างภาวะผู้นำ อยู่ในกลุ่มบ้างอยู่คนเดียวบ้างอยู่นอกกลุ่มบ้างนะครับ เจอกลุ่มใหม่ๆบ้างแล้วแต่อันนี้เราเปิดโอกาสให้เขาได้จับ ให้เขาได้เลือกให้เขาได้ทำให้เขาได้คิดให้เขาได้ลอง อีกอันนึงก็คือเมื่อเราเปิดโอกาสแล้วแน่นอนมันต้องมีปัญหางั้นหน้าที่เราคือรับฟัง เรายังไม่ได้แก้ปัญหาให้เขาก่อนแต่สิ่งที่เขาต้องแก้ปัญหาสิ่งที่เขาต้องทำก็คือไปแก้ปัญหาเองเรารับฟังแล้วเราไกด์เขาแล้วให้เขาลองแก้ปัญหาดูนี่คือสิ่งที่ อยากให้เด็กๆได้สร้างภาวะผู้นำในตัวเองเพื่อเขาจะได้โตไปแล้วสามารถที่ทำพวก self-direct จัดการตัวเองได้ดูแลตัวเองได้แล้วก็สามารถเข้าอยู่ในสังคมได้อย่าง happy happy ครับผมอ่ะวันนี้ก็มาเล่ากันประมาณเท่านี้นะครับผม
ครับ